เอาเลยครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมเหมือนเดิมผมเราอยู่ในช่องต้นกล้านะครับผมวันนี้เนี่ยทาง Garena FreeFire เนี่ยอัปเดตนะผม skin ปืนในตู้ Lucky Royale เข้ามานะผมและก็มีกิจกรรมอื่นอีกนะผมพี่ก้าจะมารีวิวทุกคนดูว่า skin ปืนเนี่ย AWM เนี่ยที่ว่าแบบพี่ก้าเป็นคนใช้งานปืน snipe อยู่ค่อนข้างจะบ่อยนะผมและอยากให้น้องๆดูว่าเอ้ยปืน snipe กระบอกนี้เนี่ยมันเพิ่มเจาะเกราะเนี่ยมันจะดีขึ้นหรือเปล่า หรือว่ามันจะแบบไม่ดียังไงบ้างเดี๋ยวผมจะรีวิวในความรู้สึกของผมนะครับย้ำว่าจากความรู้สึกของผมเท่านั้นนะครับผมอาอาจจะดีหรือไม่ดีในสายตาคนอื่นที่ผมไม่ทราบนะครับผมนะโอเคก่อนอื่นอย่าลืมฝากติดตามกด subscribe และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับผมเรามาดูกิจกรรมที่อัปเดตก่อนมีอะไรบ้างนะครับผมนี่กิจกรรมศึกคอปป้าผมพิชิตภารกิจสะสมพลังแห่งมิตรภาพนะผมน้องๆสามารถเข้ามาปลดล็อกนะผมเพื่อรับไอเทมฟรีได้นะครับผมตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมผม login นะครับผมนี่ของยาย่านะฮะสวยเลยผมนะคือรับกระเป๋าฟรีได้เลยนะครับแค่น้อง login เข้ามาวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสี่ นะครับแล้วก็วันนี้จะมีกิจกรรมเติมเงินนะครับผมก็คือลุ้นโบนัสการเติมเพชรฟรีสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วก็แน่นอนกิจกรรมสุดท้ายของเราก็คือปืน AWM นะผมที่ว่าเราจะมารีวิวการสุ่มกันว่าจะเกลือไหมนะครับโอเคก็เข้ามาหน้าเติมเงินก่อนเรามาลุ้นโบนัสการเติมเงินกันก่อนนะครับผมเทคนิคง่ายๆเลยผมบอกให้นะผมกดที่สอเสือนะครับผมนะแล้วค้างสามวิรับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์หนึ่ง สอง สาม อ่ะเรามาดูการสุ่ม skin ปืนกันดีกว่าผมทุกคนครับอ่ะก็ในส่วนของ skin ปืน เอ ดับเบิลยู ตัวนี้ผมมันก็จะเพิ่มในส่วนอัตราการยิงสองนะครับผมนะอัตราการยิงสองส่วนมากเวลาเรายิงเนี่ยเราก็ต้องสับปืนอยู่แล้วเนอะออกไหมซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่ามัน ไม่รู้เหมือนกันมันน่าจะไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะครับผมนะแต่ที่มันมีประโยชน์คือตรงที่ว่ามันเพิ่มเจาะเกราะครับถ้ามันเป็นเจาะเกราะเพิ่ม magazine เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีมากแต่มันเป็นลดในส่วนความเร็วการ reload นะครับผมก็คือเติมกระสุนช้าลงนั่นเองแต่ไม่เป็นไร เอ ดับเบิลยู มันใส่ magazine ได้ยังไงมันก็แบบกระสุนมันเยอะอยู่แล้วเยอะกว่าพวกบาลง Barrett นะครับผมทุกคนครับโอเคเลขนำโชคพี่ก้าอยู่ที่ศูนย์นะครับเราจะสุ่มกันเลยพี่ก้ามีบัตรอยู่ สองพันหกร้อยสามสิบสาม ใบบัตรเยอะเกลือไม่เกลือลุ้นกันฮะเอาแบบทิ้นก่อนครับ ทิ้นก่อนครับ อ่าในปืนมีอะไรบ้างเนี่ยโอ้ยปืนนี้ผมยังไม่มีนะครับผมทุกคนนะนี่ก็ยังไม่มีถาวรอ่ะเราก็ได้ลุ้นปืนอื่นไปด้วยที่ว่าเรายังไม่มีถาวรนะครับผมทุกคนก็คุ้มอยู่ครับมันไม่ได้ลุ้นแค่ เอ ดับเบิลยู ครับ โอเค โอเคเกลือ ปั๊บโอเคก็ยังเกลืออยู่ครับผมต้องเป็นกรอบสีม่วงโอเคปั๊บยี่สิบสี่แล้วครับ โอเคเราไม่ลีลาช่องเราไม่ค่อยลีลาหรอกสุ่มปุ๊บเรากดข้ามเลยเพื่อน้องๆได้ดูแบบว่าประหยัดเวลาน้องๆนะผมนะ แต่เริ่มเกลือแล้วเนี่ย เริ่มจะคันคอผมทุกคนครับ เริ่มจะคันคอนิดหน่อยผมทุกคนไม่มีอะไรหรอกคันคอเฉย เก้าสิบแล้ว ร้อยหนึ่งแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรบัตรเยอะบัตรเยอะ เฮ้ย เอา รอบนี้มาแล้วครับผมทุกคนครับร้อยหนึ่งนะครับผมหนึ่งศูนย์หนึ่งงวดนี้เอาไปซื้อเลยครับผมถามว่าถูกไหมถูกแน่ผมถูกเบอร์แล้วครับผมถูกกินครับผมทุกคนครับไม่นำไปเล่นหวยนะผมนะ โอ้โหได้ไปแล้วฮะ เอ ดับเบิลยู ของเราครับผมก็นะขอบคุณครับ ก็ง่ายๆพี่ก้าสุ่มไปประมาณหนึ่งร้อยกว่าครั้งนะผมกว่าจะได้มานะผมในสุ่ม เอ ดับเบิลยู ของเรานะผมแต่โชคดีอยู่ที่ไม่เกลือไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมทุกคนโอเคก็ skin ปืนทั้งหมดนะผม เอ ดับเบิลยู พี่ก้าผมมีอยู่เก้า skin ปืนนะครับผมนะอ่ะพี่ก้าเปิดให้ทุกคนดูก่อนนะผมทั้งหมดนะครับนี่เป็นไง ผมไม่รู้ว่ามันมีทั้งหมดเท่าไหร่นะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันครับผมทุกคนอ่าแต่ส่วนมากเนี่ยผมจะเล่นอันที่บวก damage สองนะครับโดยปกตินะอ่านี่คือเป็น damage สองแต่อันเนี้ยคืออันใหม่นะครับผมที่ว่าเราได้มาผมนี่ก็คือบวกอัตราในการยิงสองนะผมเจาะเกราะหนึ่งนะผมมันสามารถถือแสดงหน้าล็อบบี้ให้กับเราได้ด้วยนะครับผมทุกคนนี่ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลยครับผมทุกคนครับหล่อเท่ปะเดี๋ยวพี่ก้าเอาไปลุย rank เพื่อตามล่า เอ ดับเบิลยู ทุกคนดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคก็เมื่อกี้เชิญน้องโน้ตไปโน้ตไม่มาผมก็นะแล้วเรามาเจอ เอ็ม จี เติร์กพอดีผมนะคนดังโอ้ยนี่ดังโอ้ช่องเขาติดตามเป็นล้าน sub ผมทุกคนไม่เชื่อลองพิมพ์ดู เอ็ม จี เติร์กอะโหไฮไลท์เนี่ยโหสามเดือนลงคลิปผมทุกคนครับสุดยอดอ่ะเดี๋ยวเราพาน้องเติร์กไปช่วยหาปืน เอ ดับเบิลยู ในเกมมาดีกว่าผมทุกคนครับเอาละครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าล็อบบี้แล้วเอ้ยขอเอาไปยิงยิงนะที่ยิงปังอุ้ยเอาไปโดนไม่เข้าเลยผมนะ อุ้ยร้อยห้าสิบโอ้ย อุ้ยร้อยห้าสิบโอ้โหเดี๋ยวเราต้องไปดูในเกมผมทุกคนครับว่าจะเป็นยังไงฮะอุ้ยโอ้ยิงนมสามร้อย โคตรเอาไวเติร์ก
พี่ต้องพี่ต้องใส่ฟอยล์ด้วยยิงทีอ่ะ
อ๋อ อ๋อพี่เออเติร์กพี่สงสัยอย่างหนึ่งอ่ะคอยมันไม่มีเลยเหรอในเกมเนี่ย เอ ดับเบิลยู เนี่ย
หรอผมไม่รู้นะผมผมเล่นสี่สี่
ก็ตั้งแต่ตั้งแต่เขาอัปเดต patch มาใหม่ที่ว่ามันมีคอยติดกับปืนอ่ะพี่ไม่เจอคอย เอ ดับเบิลยู แบบว่าบนพื้นดินอีกเลยอ่ะ
อยู่ใน airdrop เปล่าพี่
ไม่รู้ไม่เคยเจออ่ะเดี๋ยวผมจะไปตรงโรงสีนะผมเพราะว่าโรงสีจะมีกล่องเหลืองอยู่ทั้งหมดนะผมสามอันนะครับผมนะเออสี่อันก็คือเราจะหา เอ ดับเบิลยู จากกล่องเหลืองคิดว่ามันน่าจะมีเยอะกว่านะครับผมกับการไปหาวงฟ้ามันไม่มีแล้วมีแค่กระสุนปืนครับเดี๋ยวเราค่อยไปล่ากระสุนปืนกันต่อฮะ โอเคเอาละครับเรากระโดดลงมาแล้วครับผมอุ้ยโห เอ็ม จี เติร์กพี่ทำไมพี่ดูหล่อเท่จังวะ เอ็ม จี ถามจริงเหอะ
ธรรมดาครับช่วงนี้รวย
โอ้โหพี่เอ้ยพี่เอาเงินมาแจกอย่างงี้พี่ก็รวยเกินชงแวบถึงพื้นเลยครับผมทุกคนครับอ่าอุ้ย เอ ดับเบิลยู มาแล้วเติร์กอ่ากระบอกแรกว่ะ มาแล้วว่ะกระสุนสี่สิบนัดครับผมเดี๋ยวไปดูต่อกล่องที่สองนะครับผมทุกคนครับเหมือน จี เอ็ม รู้ว่าผมต้องการ เอ ดับเบิลยู อยู่ลงมาปุ๊บเจอปั๊บผมทุกคนไม่พูดเยอะเจ็บคอนะครับผมทุกคนครับ
ผมมีค่าสองกระบอกอ่ะพี่
อุ้ยใช่เหรอเฮ้ยโอเคโอเคน้องถือว่าดีอยู่ โอเคเดี๋ยวก้ามาดูกล่องต่อด้านบนนะครับผมนี่ตรงนี้มันจะมีสี่กล่องเติร์กลองเปิดกล่องนั้นดูดิว่ามีเปล่า
โอเคพี่โอเค
ตรงนี้ไม่มีว่ะหมดแล้วอ่ะของพี่อ่ะ ไปเรา
นี่มีพี่
อะไรนะ
มี
มีใช่ไหมโอ้โหสวยครับผม เอ บิว สองกระบอกครับดังนั้นก็ถือว่าครบแล้วผมนะเดี๋ยวเราฟาร์มหายานิดหน่อยครับแล้วก็เราจะไปไล่ยิงนะน้องเติร์กไปรีบเลยรีบเลย
พี่ พี่เมื่อกี้ผมบอกว่าไม่มีนะ
เอาเมื่อกี้บอกไม่มี เฮ้ยหูพี่ไม่ค่อยดีว่ะน้องหารถเลยเราต้องไปล่ากล่องนี้น้องเติร์กเฮ้ยเติร์กมีคน มันมี sniper ตึก อุ้ยไปโดนตึกขึ้นแบบตึกแล้ว
ดาวหนึ่งพี่ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ยังเหอะ เอ้ยเติร์กมึงยิงดาวบ้างปะเนี่ยกูยิงไปร้อยห้าสิบปะเนี่ย
ผมยิงดาวไปหนึ่งแล้วมา
ตายตายโอ้อันนี้
นี่
C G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  หนึ่งเลย G มันเยอะจังวะ ดูตาล่าผมนะเผื่อตาล่าจะมีนะครับโอ้ตาล่าพี่โคตรเกลือเลยเติร์กเอ้ยน้อง
อืมคายละ ตาละหุงคาพี่เอาวะล่ะ
โอ้โห เก็บกระสุน snipe ไหมพี่ดีกว่าโอเคก็เราหยิบ Barrett มาใช้งานก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปขับรถแล้วก็ไล่ล่ากันดีกว่าผมนะเพราะว่าน่าจะเจอจากกล่องเนี่ยไม่ก็คือตอนนี้ตาล่าเราหมดสิทธิ์แล้วเพราะว่าตาล่าเราสองคนเปิดมาปุ๊บไม่ได้ไม่ไม่มี เอ ดับเบิลยู นะครับผมทุกคนอันนี้พี่ก้าใส่ magazine level สองอยู่นะผมกระสุนของ เอ ดับเบิลยู เนี่ยจะอยู่ที่เจ็ดนัดนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นของ Barrett จะอยู่ที่แปดนัดนะครับผมทุกคนครับเฮ้ยตึ๊กมันมีมอไซค์อยู่เรามันเด็กแว้นอยู่แล้วนี่กลัวอะไรอ่ะโถน้องพี่มาเอ้ยพี่มีไอวอลสิบห้าลูกเอาเปล่าพวกผมไม่เคยกลัวผมการขับมอเตอร์ไซค์ของผมเนี่ยปกติคือแบบขับรถบิ๊กไบค์อยู่แล้วไงคิดซะว่าเป็นเฮดพันในชีวิตจริงเลยกันผมทุกคนครับ ขึ้นมาน้องพี่ เดี๋ยวไปด้านหลังก่อนพี่จำได้หน้าอู่เรือจะมีอันนึงเว้ยนี่ไม่เคยหวั่นผมทุกคนครับเปิดเลย โอ้โหเติร์กเอ้ยเกลือว่ะน้องพี่ไปเถอะ โอ้อย่างเกลือเลยน้องพี่เอ้ย เฮ้ยได้แล้ว เอ ดับเบิลยู ครบแล้วครับผมทุกคนครับอ่าฮ่าเติร์กทีนี้เราเดินเลยครับผมทุกคนนะอันนี้ผมจะลองยิงให้ทุกคนดูก่อนนะผมยิงแบบไม่ reload นะ อ่านี่กดค้างอยู่ครับผมการยิงครับอันนี้คือแบบยิงรัวๆนะ แบบไม่ได้สับนะครับก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ครับผมทุกคนก็คือมันยิงรัวขึ้นยิงเร็วขึ้นเนี่ยเพราะมันเพิ่มอัตราในการยิงครับเมื่อกี้มีคนใช้เครื่องดีดไปทางด้านขวานะครับผมของทางของไอหอดูดาวครับเรามาชแวบดูแป๊บหนึ่งฮะ คิดถึงของแต่ง เอ ดับเบิลยู จริงๆถ้าเกิดมีของแต่ง เอ ดับเบิลยู มาใส่กับไอในส่วนของ skin ปืนนี้เจาะกอไปอีกเนี่ยมันจะขนาดไหนวะเติร์กยิงนัดหนึ่งไม่ดิ้นเลยเหรอ
หักอ่ะพี่ผมบอกเลยหักในอ่ะ
เออหักในอ่ะหมายถึงหมายถึงว่าเกาะหักในเหรอ
พี่หักในอ่ะพี่
ขี้หักในโอ้โหกว่าจะเล่นผมทุกคนครับแต่ skin มันดูแบบลายๆนิดนึงนะผมว่ามันดูลายๆตานิดนึงครับแต่มันมีเอฟเฟกต์ออกมาด้วยผมทุกคนนะเห็นไหมก็คือเป็นไฟผมล้อมล้อมของไอ้ล้อมรอบของปืนนะครับผมทุกคน
ท้ายมี airdrop ด้วยพี่ไปดูป่ะ
โอ้ยแล้ว เอ ดับเบิลยู พี่เต็มขนาดนี้พี่ต้องเอาอีกเหรอ
อ้าวเผื่อได้คอยไง
มันไม่มีมีเหรอมันใส่ไม่ได้แล้วเนี่ยมันไม่มีช่องใส่ coin อ่ะคือเขาอัปเดต patch มาใหม่อ่ะนึกออกไหมอ่าปืนไหนที่มี
อ้าวเหรอ
coin มันจะ drop กับพื้นเลยแล้วมันจะมีช่องใส่ coin มาเลยอ่ะถ้าปืนไหนที่ว่าเราไม่มี coin แต่แรกมันจะใส่เพิ่มไม่ได้แล้วอ่ะครับถ้าเกิดมี coin มันน่าจะเป็นปืน เอ ดับเบิลยู ที่ว่ามาจาก AirDrop อ่ะเติร์กนึกออกไหมแล้วแบบใส่ coin เข้ามาเลยอ่ะมันต้องเป็นแบบนั้นอ่ะเติร์กถามจริงอันนี้คือเล่นเกมซ่อนหาปะเนี่ย ไม่ไม่เจอใครสักคนเลยนะอืมพี่เดานะ
อืม แต่แวน แอบกันอย่างกับกลัวไม่ได้แชมป์
อืมอืมยังไงก็ไม่ได้แชมป์อยู่แล้วไม่ต้องแอบหรอกพี่ยิงอยู่แล้วไม่ต้องห่วง เฮ้ยไปเจอคนข้างหน้าผมก็นะเอาแล้วผมนัดแรกร้อยสิบนัดสองร้อยห้าสิบครับผมเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างกับเดิมนะเติร์กพี่ว่าร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบใน damage เนี่ย
มันมันมันถ้ามันเจาะเกาะมันต้องยิงแบบเกาะแตกอะพี่แล้วถ้าเกาะแตกแบบ damage ไม่เข้าเยอะ
อ๋อ เออว่าพี่ดู damage เอาจริงๆมันก็ พี่ว่าเอาเอาแบบปืน skin เอ ดับเบิลยู ที่มันบวก damage ไม่ดีกว่าเหรอยิงเข้าแรงกว่าอีกนะ
ผมว่าแบบผมว่าแบบนี้ดีกว่านะ
แบบนี้เหรอเพราะว่าอะไรอ่ะ
ใช่ใช่ ถ้าสมมติแบบ โอกาสที่แบบถ้าเกาะแตกอะพี่ผมโดนแบบเม็ดเดียวอะเกาะแตกแล้วก็ตายเลยอะ
อ่า อ๋อคือ
เกาะเต็มเลยเกาะสามอะ
ธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดเกราะแตกมันก็คือมัน damage มันก็จะเวอร์วังขึ้นมาเข้าใจอยู่
แต่เนี้ยเกาะเต็มเลยเนี่ย
เออก็นั่นไงเขายังเต็มอยู่เลยประเด็นนะ
พี่ยิงโดนหัวเข่าหรือเปล่า
ยิงโดนหัวเข่าอะไรเต็มตัวขนาดนี้ร้อยห้าสิบเลยนะเว้ย
เกมบักเกมบัก
เออเมื่อกี้ยิงไปตั้งสามนัดนะอย่างน้อยมันต้องโดนบ้างเลยวะไอเกาะเนี่ยเพราะว่าผมบอกเลยว่าตัดไปเลยในส่วนของไออัตราการยิงอ่ะเพราะ sniper ทุกคนยิงส่วนมากสับหมดอยู่แล้วฮะไม่มีใครยิงรอชักแม็กอยู่แล้วครับ เฮ้ยแต่ข้างหน้ามีคนยิงกันโอ้ยลูกซองเสียด้วย
ไม่มีแล้ว จัดเลยพี่จัดเลย
โดนอยู่แล้วโดนแน่นอนอ่ะยิงเรียกยิงขู่เลยน้องเอาละครับผมนะเขาจะขึ้นนะครับผมก็นะเดี๋ยวเราไปตามได้ชาร์จตึ๊กไปนึงพี่แล้ว เต็มเกาะขนาดนี้เต็มเกาะขนาดนี้ร้อยห้าสิบโอ้โหพี่ไปเต็มเต็มไปเติร์กเมื่อกี้ตอนนั้นอ่ะ วิ่งเหนียวข้างหลังแล้วพี่ตามให้ ตายตายโดนเติร์กมีคนอยู่นะบนบ้านอ่ะ
บนบ้าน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 
ระวังนะ อ่า เห็นแล้วเห็นแล้ว อยู่กำแพงอยู่กำแพง อุ้ยลืมโอ้ชักแม็กอยู่เมื่อกี้ไอ้เติร์กขวามาเติร์กขวามาที่หนึ่งเติร์ก
สองตัวนะพี่สองตัว เอ้ย เอดับด้วย
วางขวามาเติร์กขวามามันเจาะสไลด์เราอยู่ อุ้ยไม่ใช่ไอ้ดับเลยเติร์กเจาะโคตรแรงเลยอ่ะ
ชิบหายแล้วไง โดนลุมสูบข้างบนพี่มันอยู่บนเนินนั่นน่ะ
เปลี่ยนแล้ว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 
บนบ้านก็มี
มันน่าจะเป็น sniper ด้วยตัวนี้เนี่ย sniper ใส่จุดเก็บเสียงด้านบนเติร์กระวัง
บนบ้านตายแล้วบนบ้านตายแล้ว
บนบ้านตายโอเคตรงนี้น่าเป็นตี้ใหม่เติร์ก
โอเคเดี๋ยวผมจอดโลให้
เล่นบาร์เล่นบาร์ หัวแตกหัวแตกเติร์กหัวแตกโอ้โหโคตรแรงเลยยิงพี่เต็มเต็มเลยน่าเป็นเอ็นบิวอะเติร์ก ตาย
ความจริงแล้วผมไม่ได้ตายนะผมจะให้พี่ยิง
อ๋อคือเติร์กไม่ได้ยิงเลยถือว่าเมื่อกี้เนี่ยก็คือตั้งใจจะให้พี่ได้ลองปืน
ใช่ ผมวิ่งเป็นตัวแท้งไง
เข้าใจอยู่ก็คือแบบรับกระสุนให้พี่และพี่ยิงมานะเป็นแผนการที่ถือว่าดีมากน้องเติร์กครับ ขอดูเกาะมันนี่เติร์กดูดิเกาะพวกมันอะเป็นไงบ้างนะ
เนี่ย
เกาะสี่ลดไปครึ่งหนึ่งลดจากเรายิงหรือใครยิงวะ
อืมไอ้นี่เต็มหลอด
อันนี้เต็มหลอดเลยเหรอ
อืม
แล้วพี่ยิงพวกมันไปเต็มเลยอ๋อพี่ยิงหัวมันเติร์กตัวนี้พี่ยิงหัวมันเมื่อกี้
อ๋อ
ไอ้ตัวนี้พี่ยิงหัวมันเมื่อกี้นี่ต้องมาดูไอ้ตัวนี้เว้ยพี่ยิงเต็มเกาะเลยพี่ยิงเต็มหน้าอกเลยอีกนัดนึงก็ยิงเต็มตัวเลยไอ้ตัวหลังบ้านเนี่ยดูเกาะมันผมทุกคนครับมึงดูเกาะเติร์กสองนัด
พี่ต้องไป
เต็มเต็มนะ
พี่ต้องไป ต้องฟ้องร้องเกมแล้วล่ะพี่มาโทษผมได้ละ
เฮ้ยเติร์กซ้ายเป็นคนดูดูตัวซ้ายตัวซ้ายนัดนึงตัวซ้ายนัดนึงน็อกไปแล้ว มันกำลังชุบมันอยู่น้องพี่พี่ยิงเต็มตัวเลยนะพี่บอกเลยเต็มตัวเลย โอ้ยโอ้ยเรียบร้อยเต็มตัวขนาดนี้ไปดูเกาะดีครับผมทุกคนครับไม่รู้ว่าเขาโดนใครยิงมาบ้างหรือเปล่านะแต่ผมมั่นใจว่ามันต้องมันต้องโดนเยอะหน่อยอ่ะเราใส่จอเกาะขนาดนี้เนี่ย
อืม
เป็นไงบ้างเกาะน้องตึ๊ก
แล้วมัน แล้วมันก็ตึงมืออะพี่
อุ้ยเติ๊กโดน ตรงไหนยิงวะ
โกดังโกดัง
อ้าวโกดังเหรอหาเรื่องเหรอสงสัยอยากเกาะพังผมทุกคนครับ ขิงเข้าไปเรื่อยอะ
แต่แต่แบบอันอันที่ใส่คอยผมไม่รู้มันเพิ่มเท่าไหร่นะแต่ผมแบบโดนทีเดียวเกาะพังเลยอะ
ไหนวะ เอออันนี้พี่งงอ่ะแบบ เอ ดับเบิลยู นะว่ายิงเข้าร้อยห้าสิบเติร์กคิดดูนะแต่เกาะมันก็ไม่ได้ลดลงเยอะนะ
ผมว่าอันนี้ อันนี้น่าจะไม่เท่าใส่คอยใส่คอยน่าจะเยอะกว่า
ใช่ เอ้ยเติร์กพี่จัดการเองน้องอยู่นิ่งเลย
โกดังพี่ในโกดังตอนแรกอยู่ในโกดังตอนนี้อยู่ใน
สองตัวเลยเหรอ
ตัวเดียวผมเห็นตัวเดียว
โอเคครับ เจอเจอเจอแล้วเจอแล้ว
น่าจะออกข้างหลังครับพี่
อุ๊ยโอ้โหแม่งโคตรเจ็บเลยว่ะเติร์ก เป็นไงบ้างสถานการณ์โอเค
ตายตายตาย
อ่ะเหลือตัวเดียวผมนะเกาะมันเป็นไงบ้างเติร์กดูเกาะมันที่พี่มีนัดหนึ่งเต็มๆอ่ะ
ยังเต็มอยู่เลยพี่
โอ้โห
ไอ้ รถมันนิดนึงอ่ะรถมันนิดนึงทุกตัวเลยอ่ะ
อ่ะตัวนี้ดูตัวนี้ผมดูเกาะตัวนี้ดิ ตอนนี้ผมอยู่หลังหลังต้นไม้ให้เห็นแล้วฮะ โอ้ยเต็มเต็มร้อยห้าสามเต็มเต็มอกผมบอกเลยอ่ะดอกเนี้ย เรียบร้อยเข้าหัวเติร์กไปดูเกาะดิ โอ้ดูไม่ได้แล้วดิโบนะเอาจริงๆงั้นเจาะเกาะนี้มันจะมีประโยชน์เท่ากับ damage ได้ยังไงถ้ามันลดแค่นิดเดียวเนี่ย จริงๆมันควรจะแรงกว่านี้ปะอย่างน้อยดอกหนึ่งเนี่ยสักครึ่งหนึ่งถูกไหม ถึงจะมีประโยชน์อ่ะ ผมว่าข้องใจกับ skin ตัวนี้ครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าผมทุกคนครับโอเคก็จบที่หนึ่งนะผม เจ็ด kill สามพันเก้าร้อยสามสิบสาม damage นะครับผมทุกคนโอเคก็จบลงแล้วผมสำหรับการรีวิว skin เอ ดับเบิลยู ของเรานะครับผมซึ่งอย่างที่พี่ก้าวบอกนะผมนะเอาจริงๆอ่ะผม ผมว่ามัน มันไม่ควรเล่นอย่างนั้นนะ sniper ถ้าเป็น skin เนี้ยผมว่าไปเล่นพวก damage ดีกว่านะครับเพราะว่าการที่มันบวกเจาะเกาะหนึ่งเนี่ยน้องๆก็จะเห็นไปแล้วว่าเกาะมันไม่ได้แบบว่าลดลงไปเยอะเนื้อออกไหมมันสู้กับเราไปเอาพวก damage สองดีกว่ายิงหนึ่งร้อยหกสิบห้าอะไรเงี้ยยิง damage ที่เยอะขึ้นอ่ะมีโอกาสตายมากกว่าอีกนะผมนะ เพราะว่าเจาะเกาะหนึ่งเนี่ยมันมันน้อยกว่าไอ item แต่งปืนที่เคยมีมาก่อนอ่ะอ่าประมาณนั้นผมทุกคนครับโอเคถ้าเกิดถามผมว่าให้คะแนนเท่าไหร่สำหรับ skin ปืนตัวนี้นะผมก็เอาไปสักหกเต็มสิบแล้วกันผมนะก็ควรมีครอบครองไว้แหละเพราะมันเท่มันถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับผมทุกคนครับโอเคถ้าเกิดพี่ก้ารีวิวผิดประการใดน้องๆสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมทุกคนครับอย่าลืมนะครับผมนะเนี่ยพี่ก้าใช้ตัวละครไฮยาโตะด้วยนะผมเพิ่มเจาะเกาะเข้าไปอีกนะครับผมทุกคนโอเคงั้นคลิปนี้พี่ก้าขอตัวกลับลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับผมทุกคน